สนับสนุนโดย ปุ๋ยยาร่า ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด
การทำการเกษตรนะคะที่พึ่งพาการใช้ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะพบว่าทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของดินในระยะยาวด้วยค่ะพี่ปุ๊
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ดังนั้นนี่นะคะคุณผู้ชมการดูแลสุขภาพดินเป็นสิ่งสำคัญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดินโดยเฉพาะก็คือกรมพัฒนาที่ดินนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีการสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีในการทำการเกษตร คือให้หันมาทำการเกษตรเป็นแบบระบบอินทรีย์มากขึ้น
อืม
ไปติดตามรายละเอียดกันนะคะ ในช่วงของรักดินกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
ยางพาราเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และมีการส่งออกอันดับต้นๆของประเทศไทยชนิดหนึ่ง แต่ปัจจุบันราคายางพาราทั่วโลกอยู่ในภาวะขาลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากปัจจุบันหลายประเทศหันมาปลูกยางพารากันเพิ่มมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่เกษตรกรของไทยต้องประสบปัญหาเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น เพราะปุ๋ยเคมีมีราคาสูง เกษตรกรชาวสวนยางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบกับปัญหาดังกล่าว กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินกระบี่จึงได้เข้าไปรณรงค์และส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสวนยางรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพเพื่อเอาไว้ใช้ในสวนยางเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีให้ได้มากที่สุด
ในการรับผิดชอบนะครับที่ว่าในกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านหนองกกนะครับที่เราผลิตขึ้นมาก็คือเพื่อ ที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมให้หมอดินอาสาประจำอำเภอนะครับคือนายสถิตพรหมรักษาคนนี้ก็คือส่งเสริมให้ความรู้นะครับพี่น้องเกษตรกรใน หมู่บ้านในตำบลในอำเภออ่าวลึกและก็อำเภอใกล้เคียงนะครับให้สามารถที่ว่านำผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมาใช้นะครับจากเดิมนะครับที่เกษตรกรในหมู่บ้านนะครับ ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมากนะครับก็เลย พัฒนาที่ดินนะครับมีโครงการ ส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์นะครับเพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร
จากอดีตในพื้นที่มีสภาพดินแข็งกระด้าง การใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องจะส่งผลให้ต้นยางเป็นโรครากเน่าโคนเน่าทำให้ผลผลิตตกต่ำ แต่หลังจากมีการปรับปรุงดินจากปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในสวนยางอย่างต่อเนื่อง ทำให้ต้นยางมีขนาดใหญ่และแข็งแรง สามารถกรีดยางได้นานถึง 30 ปี นอกจากนี้กลุ่มเกษตรกรอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ยังมีการต่อยอดโดยการนำสารเร่งซูเปอร์พอด6มาผสมรำข้าวและทรายทำเป็นพอด6บอลที่ช่วยบำบัดน้ำเสียและลดกลิ่นเหม็นส่งจำหน่ายให้โรงงานปาล์มน้ำมันและคอกสัตว์ในจังหวัดกระบี่เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน
เริ่มแรกคือดินมันมีปัญหาเพราะการขาดความรู้ในการเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาเยอะเกินและมันขาดความรู้ ในการปรับปรุงดินสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดกระบี่ได้มาให้ความรู้ กับผมและ กลุ่ม แรกๆก็ไม่มีใครสนใจเท่าใดนักแต่พออยู่มาก็ใช้ไปมันก็เห็นผลดีเลยก็ลดต้นทุนได้เยอะกลุ่มพัฒนาที่ดินได้มาอบรมและให้สารเร่งพวกปด2ปด3มาเกี่ยวกับเรื่องโรครากหน้ายาง แห้งอะไรตอนนี้มันก็ไม่เกิดเลยพอใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผมได้เป็นหมอดินผมก็ได้ไปชวนให้ชาวบ้านได้มาหันเลิกใช้เคมีแล้วก็มาเริ่มใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงแล้วก็ ผมจะไปแนะนำให้เขาทำใช้เองก่อนแล้วก็มาร่วมทำกันในกลุ่ม ก็พอเห็นผลว่ามันดีขึ้นก็ชาวบ้านก็เลย หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ โดยตอนนี้ชาวบ้านในกลุ่มใกล้เคียงและอำเภอใกล้เคียงก็ได้มาศึกษาดูงานแล้วก็กลับไปทำ กัน เยอะตอนนี้ครับ
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง หากเกษตรกรไม่ยอมปรับเปลี่ยนหันมาลดต้นทุนในด้านการใช้สารชีวภาพเพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรก็อาจเจอปัญหาขาดทุนอย่างหนักเพราะใช้สารเคมีที่มีราคาสูงอยู่ร่ำไปนอกจากจะไม่ช่วยเพิ่มผลผลิตแล้วยังส่งผลเสียทำให้มีสารเคมีสะสมในดินทำให้ดินเสื่อมคุณภาพและไม่สามารถปลูกพืชได้อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญคือเกษตรกรชาวสวนยางเองที่จะได้รับสารพิษเข้าไปสะสมในเลือดทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมีนั้นจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการลดต้นทุนและรักษาระบบนิเวศได้สูงสุด ทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะติดตามเรื่องราวดีๆข่าวสารด้านการเกษตรที่รวบรวมไว้ให้ชมกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV นะคะส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าๆแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะวันนี้ปุ๊กกับมุ้ยพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การขับเคลื่อนต่อของสำนักงานแผ่นดินเขต11นะผมก็ได้พูดคุยปรึกษาทางผอ.สถานีทั้ง7สถานีนะว่าอันดับแรกนะเราก็ต้องเข้ามาส่งเสริมกลุ่มของหมอดินนะครับที่เป็นศูนย์เรียนรู้การแปรดินของประจำตำบลอำเภอนะครับแล้วก็มาดูว่าการขับเคลื่อนงานเป็นไปในทิศทางใดเจริญไหมก้าวหน้าไหมอย่างนี้ครับพอมาที่กลุ่มห้วยโยงนะครับของหมอดินวิเชียรเนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจของกรมของสำนักงานแผ่นดินเขต11นะครับที่ท่านขับเคลื่อนงานให้กับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อย่างดียิ่ง